ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอเชียสยาม ชาแนล นะคะ ตรงนี้คือ ซอยนิชิกินะคะ มีของสดๆ อันนี้มันนาปูหอยกุ้งนะคะทุกอย่าง ปิ้งย่าง ถนนเส้นนี้นะคะ เป็น ถนน ที่เป็น ย่านการค้า เมื่อสมัย เกียวโตสมัยเก่านะ เขาเรียกว่านิชิกินะคะ คือจะมีอาหารเครื่องดื่มร้านอาหารหรือว่า ของนะคะที่ ซื้อไป รับประทานที่บ้านเนาะ เขาเรียกว่าถนนนิชิกินะคะทุกคนค่ะ มีทั้ง ผักดองนะคะ ปิ้งย่างทอดนะคะ ชุบแป้งทอด ของสด หลากหลายอย่างนะคะ คนต่างชาติมาเดินเยอะมาก ก็ เวลานี้ก็เป็นเวลา จะ5 โมงเย็นของที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ บางร้านก็กำลังจะเก็บร้านเนาะ ขนมก็มีนะคะ ขนม ตรงนี้ก็จะเป็น พวกของแห้งนะคะ ปลาแห้ง ปลา เล็กๆนะคะ หรือเป็นของทะเลที่ เป็นคล้ายๆแบบ ที่เขาปรุงรสชาติเนาะ ต่างๆนะคะ ตามวัฒนธรรมของที่ญี่ปุ่น คนต่างชาติเยอะมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็มามุงดูกันก็คือ โมจิสตรอเบอรี่นะคะ โมจิสตรอเบอรี่ แต่ราคาก็ น่าเอ็นดูพอสมควร 2 ลูก 800 เยนนะคะ 2 ลูก 800 เยน ก็ ตีเป็นเงินไทยก็ลูกละประมาณเกือบ100นะคะ 100 บาท โอ้ ตรงนี้ก็น่ากิน
อยากลองกินดูอ่ะ
ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้กุ้งกับปู โอ้ ชิ้นละ500 บาทนะ ปูย่าง กุ้งย่าง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ ปลาไหลย่างนะคะ ปลาไหลย่าง นะ ก็ นานๆทีจะได้เดินเข้ามานะคะใน พื้นที่แถวนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยได้มาเดินนะคะ เพราะว่า ก็อยู่ไกลจากที่บ้านอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าที่นี่นะคะ มีชื่อเสียงมากเลย ถ้าใครได้มาที่จังหวัดเกียวโตนะคะ แล้วก็มาเดินที่ตลาดนิชิกินะคะ จะมีทุกอย่างนี่ เห็นแล้ว น้ำลายไหลเลยใช่ไหมคะ เห็นแล้ว น้ำลายไหลเลย ตรงนี้ก็เป็นซาชิมินะคะ ซูชินะคะ แล้วก็จะมีร้านนะคะ เขาเรียกว่ายาเกียวกุก็คือ เป็น Pharmacy and Store โอ้โห เนี่ย ถ้าใครสนใจนะคะ จะปิดแล้วนะคะ ได้เวลาปิดแล้ว 5 โมงเย็น อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เนื้อ นะคะ โอ้โห คิวนะคะ คิวโคขุนแบบ มันละลายในปากเลยนะคะ มันละลายในปาก อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ร้านต้น ร้านดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะ ของที่ระลึกของจังหวัดเกียวโต เป็นสัญลักษณ์ของเกียวโต ร้านนี้ก็จะเป็นทาโกยากินะคะ ทาโกยากิ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ปิ่นปักผมนะ ปิ่นปักผม สวยมาก ร้านนี้ก็ จะเป็นร้านนะคะ ชาเขียว ของฝากนะ ขนมนะ หรือไม่ก็ชาที่ทำจากชาเขียว โอ้โห อันนี้ก็ปลาไทยเนาะ ที่มีไส้ถั่ว ตายแล้วน้ำลายไหล น้ำลายไหลเห็นหอยนางรม อืม โอ้โหโอ้โห แม่เจ้าเว้ยกุ้งนะเจ้าคะ ไม่ธรรมดานะเจ้าคะ ต้องหาเวลาว่าง สักวันพาดาเล้งมาละ อย่างนี้มันต้องมา ยืนนะคะ ทานด้วยดื่มด้วย จิบสาเกไปเบาๆนะคะ คงจะ ชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่ถ้า จะรีบกินนะคะคงคิดว่าคงจะ เนาะ คงไม่ได้อรรถรสนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านโซบะอุด้งนะคะร้านนี้ก็อร่อยนะคะ ร้านนี้ที่เคยมา ที่นี่นะคะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะมารับรองไม่ผิดหวังแน่เลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาในตัวเมืองของจังหวัดเกียวโตก็อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นของฝากนะคะเป็นขนม ที่ทำมาจากข้าวนะคะ ขนมแผ่นขนมครั่วหรือไม่ก็ขาไก่ อะไรประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็ ไอศกรีม ตรงนี้ถ้าใครอยากจะไปทานของสดๆก็ไปนั่งทานได้เลยเห็นไหมคะ นะ สดๆใหม่ๆนะคะ ตรงนั้นเลย เอาละค่ะ เดินมาสุดซอยกันละ ก็เอา เป็นว่าเอานี่ร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็น่านั่งนะคะเพราะว่า หอยนางรมสดๆเจ้าค่ะ น้ำลายไหลน้ำลายไหล สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย